วัสดียามเช้าได้ก้อยหมูให้แม่กินแซ่บๆเนาะเฮ็ดแบบอีสานอีสานใส่บักพริกดิบ แล้วก็มีเครื่องเคียงเนาะมีพวกผัก ตัวนี้ก็จะเป็นกระถินรินรั้วอยู่หน้าบ้าน บุรพาแล้วก็ ลิ้นฟ้าหรือว่ามังดิมไม้แล้วก็มักพริกเนาะมักพริกนำให้แม่กินนะจ๊ะมื้อนี้ก็มี ติบข้าวใหญ่ๆ <laughs> สวัสดีคุณแม่ โอ้ยเบิ่งหยังนั่นเนาะบัดนี้
สวัสดีค่ะ โอ้ยหอม
โอ้ยหอมแล้วอ่ะนี่เด้อกับข้าว
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ให้แม่กิน โอ้ยเนาะตัวนี้ก็เป็นไข่เพิ่นกินเนาะเพิ่นกินแล้วประมาณ2หน่วย ต้มไข่ให้5หน่วยเนาะไข่ใหญ่ๆเนาะไข่ ต้ม จ้ะนี่คือบรรยากาศช่วงเช้าของคุณแม่เป็นจั่งใดสุขภาพมื้อนี้ดีบ่
ดีอยู่
บ่ปวดบ่มื้อนี้
ปวดนี่ <laughs> ปวดประจำนั่นแหละ
ฮะ
ปวดคือเก่ามันนั่นแหละ
โอ้ทาแป้งงามเนาะ
<laughs>
<laughs> นี่เด้อติบข้าวจ้ะติบข้าวกินข้าวเหนียวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นหยังก็สู้สู้มันโหลมันเป็นแหละ
สู้ๆเนาะ ข้างๆก็เป็น ถุงยาเนาะถุงยาหอบหนึ่ง
<coughs>
นี่เราจะให้พี่น้องนี่เบิ่ง หมากลิ้นฟ้าเนาะหมากลิ้นไม้ จั่งซี้นะหมากลิ้นไม้ เพิ่นก็จะไปฝากคุณหมอเนาะเพิ่นก็จะไปฝากคุณหมอ นี่บรรยากาศเพิ่นก็กินข้าวเนาะคุณแม่ กินข้าวนะจ๊ะแซ่บบ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ <laughs> บรรยากาศอยู่บ้านเฮาล่ะพี่น้อง เนาะกินแบบนี้อยู่แบบนี้
กระถินก็ยังบ่ได้ดอก
ฮะ
<coughs> มันก็ยังยำบ่ได้
คือหยังบ่ได้
อืม
<laughs> มันแก่บ่แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
เบิ่ง ก้อยแบบบ้านๆเฮาพี่น้อง เบิ่งเพิ่นจะกินหมากลิ้นไม้ ขมอยู่บ่หมากลิ้นไม้
ก็บ่ขม
หูบ่ค่อยดีต้องเว้าแรงๆพี่น้องต้องเว้าแรงๆขมแซ่บแล้วว่ะ
ขม ขมขมแซ่บ
<laughs> นี่คือบรรยากาศของคุณแม่กินข้าวเพราะว่าลูกทันได้กินเพราะต้องกินกาแฟดำผสมน้ำมะพร้าวก่อน โอ้ยอย่ากินคำใหญ่เด้อมันจะแค้น
อืม
<laughs> เออเพิ่นว่าเนาะอะเดี๋ยวพัดมาทางนี้พี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านิดนึง เนาะบรรยากาศของดอกไม้ ตัวนี้จะเป็น ต้อยติ่งเนาะสีม่วงงามๆเนาะ แล้วก็มีริบบิ้นนำ ตัวนี้จะเป็นริบบิ้นเนาะ ไม้ประดับที่ดาปลูกไว้ สวยงามเลยทีเดียว เล็บมือนาง ก็จะดอกแล้วเนาะเล็บมือนาง นี่แหละต้นไม้ มักซิดาเริ่มเบิดแล้วพี่น้องมักซิดาเริ่มเบิดแล้วนี่กฐินเนาะ กฐินหน้าบ้านเดี๋ยวมากินมันหั่นแหละ นี่จะเป็นบ้านญาติเนาะ ก็จะมีกกมกพร้าวและโซนนี้ ก็จะเป็นมุมสวนอีกมุมหนึ่ง <laughs> ท่านน่ะเมียนอยู่ ท่านน่ะเก็บอยู่ ดูสิ ดอกไม้สวยมาก กำลังจะดอกไม้ กล้วยไม้ของข้อย วาสนาว่าจะตัดอยู่พี่น้อง แต่ว่าให้นกมันเฮ็ดฮังให้เรียบร้อยก่อนเนาะ นี่เลยบรรยากาศเนาะ ถ่ายไว้หน้าบ้าน งามๆ ผักอ่อมแซบ มีดอกแล้วเด้อพี่น้อง เลขที่บอกให้ฟัง ถ้าดอกผักอ่อมแซบออกมา มันจะออกเป็นสีม่วงเนาะ ม่วง ม่วงปนขาวนิดนึงสินะ ก็แซมเป็นแบบ เป็นดอกไม้ไปเลยเนาะ เป็นดอกไม้ไปเลย หุ่นมะรุม มะรุมเราก็มี นี่เลยดอกไม้พี่น้อง ดอกไม้ มึง หมูน้อย พี่น้อง มาเบิ่งหมูน้อยบัดนี้ หมูน้อย นี่คือหมาเพิ่นเฝ้าบ้าน โอ้ย เฮ็ดหยังล่ะนั่น ฮะ หมู <laughs> ไปไสล่ะ ไปไสล่ะ หือ หือ เอา เอา เนาะ น้องหมาน่ารัก จั่งซี้นะพี่น้อง เฝ้าบ้านดีคัก ถ้าเจ้าของบ้านบ่อยู่เฮือนจะเฝ้าเฮือน แล้วก็เฝ้าสิ่งของหน้าบ้าน ถือว่าโอเคอยู่เนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับเช้านี้ เริ่มต้นการทำงาน มีความสุขมากมายของแต่ละคน สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อครับ สวัสดีครับ